สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้เราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EarnBay นะครับผมนะ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะหารายได้ผ่านมือถือโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ และนี่คือเป็นบิลที่ผมได้รับมาเมื่อกี้อยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เป็นการถอนเงินจากแอปนี้ แล้วก็แอปนี้ทุกคนนะครับไม่มีการลงทุนนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ฟรีเลยนะครับผมนะ ก็เป็นเกมในส่วนของการผสมนะครับ ก็คือการหาเงินของแอปนี้คือมันสามารถที่จะหาเงินได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมเลือกเป็นวิธีของการที่เล่นเกมแล้วก็สะสมแต้มนะครับ เล่นเกมแล้วก็สะสมเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เขากำหนดไว้ก็จะได้รับในส่วนของ คะแนนเข้ามานะครับ ซึ่งคะแนนที่เราได้รับมาก็ไปสะสมนะครับ ให้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปถอนเงินได้นะครับ เมื่อกี้นะครับผมนะเราเล่นไปแล้วก็มีวิดีโอเข้ามาก็คือเป็นวิดีโอที่เขาบอกว่าเราได้รับในส่วนของรางวัลนะครับนี่ทุกคนนะรางวัลถูกเพิ่มเข้าบัญชีของคุณโดยอัตโนมัติทุกคนนะเดี๋ยวผมจะปิดต่อนะครับผมนะก็คือเราก็เล่นต่อระบบก็จะทำการจับเวลาต่อไปนะครับเมื่อจับเวลาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ถึงยอดที่เขาตั้งไว้ก็คืออย่างเช่นนะครับเล่นไปสองนาทีนะพอถึงสองนาทีปั๊บนะเราก็จะได้ในส่วนของรางวัลเข้ามานั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือเป็นในส่วนของวิธีการที่เราจะหารายได้จากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผม ส่วนเกมนั้นก็คือเราจะเล่นแพ้หรือชนะมันก็ไม่เกี่ยวข้องนะในส่วนของการหารายได้นั่นเองนะครับผม อ่าอันนี้โอ้ยเสียดายมากทุกคนเมื่อกี้นะ โอเคสีฟ้ามันน่าจะไม่สามารถหล่นได้โอเคหล่นได้ทำดีละนะครับ อ่าก็คือเล่นไปนะเดี๋ยวก็คือถ้าว่ามันเด้งไปแล้วก็มีวิดีโอโฆษณาเข้ามาอันนั้นแหละก็คือเป็นในส่วนของรายได้เพราะว่าเราเล่นจนถึงกำหนดที่เขาต้องการแล้วนั่นเองนะครับผม อ่านี่ทุกคนจะขึ้นวิดีโอแบบนี้นะเราก็ดูวิดีโอให้จบแล้วก็จะได้รับรายได้เข้ามานะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็นับได้รับในส่วนของรายได้เข้ามาแล้วนะครับผมนะนี่ทุกคนนะเขาเขียนว่ารางวัลถูกเพิ่มเข้าบัญชีของคุณโดยอัตโนมัตินะครับผมนะก็ที่เหลือก็คือเล่นต่อไปได้เลยนะครับ ตอนนี้โอ้นี่ทุกคนนะปั๊บเลยโอ้ยเสียดายเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเราไปหาสีแดงต่อไปอันนี้ก็สีสีฟ้า แล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็สีแดงอันหนึ่ง แล้วก็สตรอเบอรี่ใช่ไหมปาร์ตเลยนะครับผมสีฟ้าอยู่ข้างล่างได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ทุกคนนะเราปั๊มอีกทีหนึ่งนี่ทุกคนนะแล้วก็หาสีแดงต่อนะเดี๋ยวผมเอาสีฟ้าไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ในส่วนของเกมนะครับผมนั่นก็คือถ้าหากว่า เราจะแพ้ก็คือว่าเราสะสมนะครับก็คือครบเส้นนี้แล้วก็มันเลยเส้นก็คือจะทำให้เราแพ้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ายังไม่ยังไม่เกินในส่งเส้นที่เขากำหนดไว้นะก็ยังไม่แพ้ทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะได้รับรายได้ต่อไปนะครับก็คือดูวิดีโอตรงนี้ให้จบต่อนะครับ โอเคทุกคนนะก็คือมาเล่นต่อไปนะครับผมนะก็ในส่วนนี้นะครับถามว่าเราจะหยุดอ่ะได้ไหมก็ได้ทุกคนให้เรากดกากบาทนะครับมันก็จะทำให้เราหยุดเกมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะกดกากบาทให้ดูนะนี่ทุกคนนะเขาก็จะบอกว่าเมื่อกี้เราเล่นไปประมาณกี่นาทีแล้วนะครับก็หนึ่งนาทีสองนาทีแล้วก็สามนาทีนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จับเวลาประมาณสามนาทีกว่านะครับก็คืออยู่ในส่วนของอันนี้แหละทุกคนนะถ้าถึงห้านาทีก็จะได้ไปประมาณอีกห้าร้อยแปดสิบคะแนนนะครับซึ่งสามารถที่จะทำรายได้ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยหกสิบ คะแนนด้วยกันนะครับซึ่งเราต้องเล่นจนถึงระยะเวลา สองพัน นาทีด้วยกันนะครับผม ในส่วนของต่อมาก็คือการหาคะแนนนะจากวิธีอื่นต่อนะครับอันนี้นะก็คือเป็นวิธีของการ set in นะครับจะได้ไปอยู่ที่สองร้อยคะแนนนะครับอันนี้นะสองร้อยคะแนนก็คือคลิกเข้าไปหรือกดเข้าไปนะครับตรงนี้ก็คือว่าเราต้องทำการกดดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะครับเราถึงจะได้ไปสองร้อยคะแนนนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ต่อมาทุกคนนะครับก็คือเป็นในส่วนของการหารายได้นะครับจากในส่วนของภารกิจหรือ offer เนาะก็คือจะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะซึ่งภารกิจตรงนี้นะครับผมแนะนำให้เราศึกษาก่อนแล้วก็ดูก่อนนะว่าภารกิจไหนที่เป็นแอปที่เป็นสายเทานะเราก็ไม่ต้องโหลดนะแต่ว่าในส่วนของแบบสอบถามแบบนี้นะครับก็สามารถที่ไปกดดูได้เนาะสมมติว่าผมกดแบบสอบถามนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เรากรอกแบบสอบถามง่ายๆนะแล้วก็คือกดคำว่าเริ่มงานไปนะครับแล้วก็ห้ามใช้ วี พี เอ็น ด้วยนะครับผมนะพอเรากดเริ่มงานไปนะครับถ้ามันพาไปแล้วก็ดูด้วยนะครับสังเกตด้วยนะว่ามันเป็นแบบสอบถามประมาณไหนนะครับ อ่ะอันนี้คือถ้าเป็นแบบประมาณนี้ทุกคนนะในส่วนของ อ่าผมล็อกก่อนนะเพราะว่าเป็นแบบสอบถามประเภทนี้คือมันจะไม่ได้รับในส่วนของรางวัลนะครับแต่ว่ามันจะเป็น อ่าเขาต้องการเอาข้อมูลของเราทุกคนนะถามว่าเป็นแบบนี้คือผมแนะนำว่าเราไม่ต้องทำทุกคนนะให้เราออกไปเลยทุกคนนะปิดไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็หาวิธีอื่นดีกว่านะครับผมนะ ก็ส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ถนัดแล้วในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะผมแนะนำให้เราไปที่คำว่ารางวัลนะครับเป็นเมนูตรงกลางเนาะเมนูนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของงานประจำวันจะมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือของขวัญต้อนรับนะครับก็คือกดตรงนี้ไปเลยนะครับผมปั๊บเลยแล้วก็ถ้าเราจะรับตรงนี้ก็รับไปสองร้อยเหรียญแต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือว่าเราต้องทำการรับชมวิดีโอนะครับหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับก็คือกดเข้าไปแล้วก็ดูวิดีโอให้จบหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะในส่วนของภารกิจเมื่อกี้เราก็รับคะแนนไปแล้วนะครับเหลืออีกสองภารกิจที่เรา ได้รับรางวัลแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องกดเข้าไปแล้วก็ดูวิดีโอแบบเมื่อกี้แหละทุกคนนะครับผมนะถึงจะได้รับรางวัลไปสองร้อยเหรียญเนาะส่วนที่เป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ก็คือเป็นภารกิจที่เรายังทำไม่สำเร็จนะครับก็คือจะเป็นทำหนึ่งงานให้เสร็จสิ้นแล้วก็ทำสามงานให้เสร็จสิ้นทำห้างานให้เสร็จสิ้นแล้วก็ให้คะแนนห้าดาวนะครับ ต่อมาคือกระเป๋าตังค์อ่ะลืมบอกเลยทุกคนนะมีอีกวิธีหนึ่งนะในส่วนของรางวัลก็คือเป็นวิธีของการ แนะนำแอปพลิเคชันนะหรือทำ referral ตรงนี้ทุกคนน่าจะได้สูงสุด สองพัน คะแนนแล้วก็ได้อีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือให้เรากดคำว่าแนะนำตอนนี้นะแล้วก็นับทำการคัดลอกลิงก์นี้เนาะแล้วก็ทำการแชร์เนาะอย่าลืมว่านะครับคนที่เราแนะนำหรือทำ referral นั้นต้องทำการใส่รหัสเชิญของเราด้วยที่เมนูคำว่าของฉันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูคำว่าผูกโค้ดรหัสเชิญนะหรือตรงนี้นั่นเองนะครับผูกโค้ดเชิญนะกดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่รหัสเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งรหัสเชิญของช่องนะครับ Tech Anc ก็คือ เอ็ม เจ็ด ซี เก้า แปด เอ่อ เก้า บี เก้า เนาะ เอ็ม เจ็ด ซี เอ็ม เจ็ด ซี เก้า บี เก้า นั่นเองนะครับก็คือกดตามนี้แล้วก็คุณจะได้ไปอยู่ที่สองร้อยคะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ สำหรับคนที่มีในส่วนของเว็บไซต์นะสามารถที่ไปแปะได้นะครับตรงนี้เนาะก็คือทำในส่วนของแบนเนอร์ดีๆเนาะแล้วก็แปะลิงก์ไว้นะครับผม ในส่วนนี้คือสามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นนะครับใครที่ใช้ iOS ยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้ในส่วนของแอปนี้นะครับมาที่เมนูกระเป๋าสตางค์นะเป็นกระเป๋าในส่วนของการถอนเงินนะครับ ซึ่งหนึ่งร้อยบาทที่ผมถอนไปเมื่อกี้คือผมถอนเมนูนี้นะครับผมนะอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมถอนขึ้นว่าล้มเหลวนะเมื่อก่อนคือผมมักจะถอนที่เมนูนี้นะครับแต่ว่ามันขึ้นล้มเหลวนะก็คือไม่สามารถถอนได้เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติให้ดูนี่ทุกคนนะห้าสิบบาทก่อนหน้านี้คือมันขึ้นล้มเหลวทุกคนนะนี่นะครับผมนะก็ผมก็เลยเปลี่ยนมาถอนที่เป็นหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าอันนี้คือมีเงื่อนไขนะถ้าเพื่อนๆจะสังเกตจะเห็นว่าคำว่าแนะนำเพื่อนนะครับแสดงว่าเราต้องแนะนำเพื่อนหรือทำ referral จำนวนยี่สิบคนเราถึงจะสามารถถอนได้หนึ่งร้อยบาทเนาะหนึ่งร้อยบาทใช้คะแนนเพียงแค่ หกหมื่น คะแนนเองนะครับตรงนี้เนาะก็นะเราก็สามารถกดไปแล้วก็ถอนเงินนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของ ชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ TrueMoney แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมลองกดถอนไปนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าคะแนนนะผมก็เลยถอนไปนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเนาะก็ในส่วนนี้ก็คือนะมันก็จะขึ้นว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับทีนี้เราก็แค่รอให้เงินเข้ามานั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของการสร้างสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EarnBay เป็นแอปนี้เลยนะครับผมนะก็แอปนี้นะสามารถถอนเงินได้จริงนะถ้าใครสนใจนะผมนะก็ลองไปเล่นกันดูได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ